ข้อยว่าเป็นร้อยพี่น้อง ตัวมันบินลงก็เพราะมันนั่นน่ะ มันบินขึ้นอีกแล้ว เห็นบ่ บินไปแล้ว นั่น มันนอนอยู่ป่าอ้อยต่ำๆเลยพี่น้องเนาะ โอ้ เห็นคนหน่อยหนึ่งก็ไปเลยแหม แคะขนาด พู้น เห็นบ่ ขึ้นอีกแล้ว เป็นร้อยพี่น้อง เดี๋ยวติดตามข้อยไว้เนาะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิพามาจัดหนักให้เลยพี่น้อง พู้น บินไปทางพู้น นกเจ่านี่เขาว่ามันขี้ตั๋วเด้พี่น้องเด้ เวลาเฮามาจอบเบิ่งมันนอนนี่พี่น้องนะ ขึ้นอีกแล้ว เวลาเฮามาจอบเบิ่งมันนอนนี่ ตอนนั้นยังบ่ค่ำนี่ มันสิทำท่าบินไปอันป่าตัวอื่นพี่น้อง ทำท่าคือสินอนนี่เนาะ บัดช่วงใกล้สิค่ำนี่ มันสิบินมาป่าตัวที่มันนอนพี่น้องเนาะ ช่วงแบบมันคิดว่าคนบ่เห็นมันนั่นแหละเนาะ มันขี้ตั๋วเป็นพี่น้อง